นั่นรถตรงมาอีกตรงนี้ตรงนี้ นี่ขวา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  บ้าบ้าเป็นไงตรงไหน นี่นี่นี่
เออ วัดวัดสิบเลยวัดสิบเลย วัดสิบวัดสิบ เธอรู้ไหมเนาะ
ลมสายเหนือสองสองสี่วัดสิบ
เพิ่มสามรู้ไหม ลงไปก่อนลงไปก่อน
ขอทานเลยครับ
ทานเลยครับ แจ้งเลยวัดสิบกำลังเพิ่งไหม